ขอบคุณที่จากเราไปตั้งแต่ไม่มีนายชีวิตเราดีกว่าเดิมเยอะเลย ท่านทั้งหลาย เห็นหมอนเก่าๆอยู่ลูกหนึ่งน่าจะเป็นของสามเณรตอนที่มาบวชพระฤดูร้อนแล้วก็ทิ้งไว้ ก็เห็นเก่าขนาดนี้ขึ้นราขนาดนี้ก็นึกถึงว่าบางคนเนี่ยไปนอนใช้ไปนอนกอดอยู่ นอนกอดอยู่แล้วก็เชื้อราก็เข้าจมูกขึ้นสมอง แต่อยู่ด้วยความเคยชินเราเห็นเด็กบางคนเนี่ยนะเขาอยู่กับหมอนที่เปื้อนน้ำลายแต่เขาอยู่ด้วยความเคยชิน ก็นึกถึงคำนี้ที่ว่าเราอยู่กับของสกปรกจนบางทีเราไม่รู้ว่าอันไหนมันสกปรกอันไหนมันสะอาดแยกไม่ออกอยู่กับคนไม่ดี และบางทีเราก็รักเขาซะจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้น นะไม่ลืมหูลืมตาไม่โงหัวขึ้นมามองว่าโลกเขาไปกันถึงไหนแล้วก็มัวแต่จมปลักอยู่กับคนเดิมๆจนบางทีเวลาพอเขาออกจากชีวิตจะออกจากชีวิตเราไป มานึกขึ้นได้โอ้ขอบคุณ ขอบคุณที่จากฉันไปตั้งแต่ไม่มีนายชีวิตฉันดีกว่าเดิมเยอะเลย ความเคยชินเนี่ยท่านบางทีมันทำให้เราแยกไม่ออกระหว่างดีกับชั่วเหมือนกัน นะหรือว่าบางทีก็รู้อยู่แก่ใจนะรู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก นะเจ็บ สุขข้างนอกช้ำใน ใช่หรือเปล่าไม่ทราบแต่ในส่วนเนี้ยก็นึกถึงว่า ใช่ บางทีก็ต้องตั้งสติแล้วพิจารณาดูว่า อันเนี้ยมันเป็นโทษหรือมันเป็นคุณไปนอนกอดไปนั่งกอดไว้ เหม็นจริงๆนะ นั่งกอดไว้นอนกอดไว้จนแยกไม่ออกว่าอะไรมันดีอะไรมันชั่วแต่พอไม่มีมันซะแล้ว มันก็ รู้สึกดีขึ้นเดิมกว่าเดิมเยอะ นะชีวิตเนี่ยบางทีมันอาจจะต้องลองออกจากอะไรบางอย่างเพราะบางทีความเคยชินเนี่ยเคยชินมันเป็นกรรมที่ทำจนเป็นอาจินนะพระพุทธเจ้าว่าอาจินกรรมเนี่ยตัวร้ายมาก นะเพราะว่ามันเป็นความเคยชินที่ทำจนเป็นอาจินอยู่กับบาปอยู่กับเวรอยู่กับการสร้างสิ่งอกุศลซะจนจิตมันแยกไม่ออก เหมือนกับการอยู่กับคนบางคนซะจนแยกไม่ออกจริงก็แยกออกแต่ก็คือเกรงใจเขารักเขาแล้วมันก็ยังมีโจทย์อย่างอื่นอีก เช่นไปผ่อนรถร่วมกันไว้ผ่อนบ้านร่วมกันไว้ นะมีลูกด้วยกัน แต่อย่างนั้นก็ยังดีนะคือยังแยกออกว่าเขาเนี่ยไม่ดีแล้วเราก็แยกจิตออกมาคือคบเฉพาะส่วนดีของเขาแต่ส่วนไม่ดีเราก็ไม่ทำตามแล้วก็ไม่ต้องไปนอนกอด แต่ถ้าเขาไปมันก็ดีขอบคุณที่จากชีวิตฉันไปตั้งแต่ไม่มีนายชีวิตฉันดีกว่าเดิมเยอะเลย นะก็เป็นข้อคิดเตือนใจ นะตั้งสติพิจารณาให้ออกว่า เหม็นจริงๆ พิจารณาให้ออกว่า จริงๆแล้ว เราอยู่กับสิ่งที่ดีหรือไม่ดี และจิตของเราเข้าใจมันไหมถ้าเข้าใจและอยู่กับมันก็คงพออยู่ได้อยู่อย่างมีระยะอยู่อย่างเข้าใจ นะถ้าทำความสะอาดไม่ได้ก็คงจะให้อยู่ใกล้เรามันก็คงไม่ดี นะก็ขอเจริญพรวันนี้ ให้เราทุกท่าน ตั้งสติในการดำเนินชีวิตตามคำสอนพระพุทธเจ้า อย่าทำสิ่งใดๆซ้ำๆจนกลายเป็นกรรมใหญ่โต เจริญพร